หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้
วันนี้วันที่8 แรม <coughs> 3 ค่ำที่ค่ำนั้นเดือนหนึ่งเดือนอ้าย วันที่5ที่ผ่านมาแรมขึ้น15 ค่ำ วันอุโบสถวันศีล วันที่5 ธันวา อุโบสถที่วัด ตอนเช้าก็ฉันข้าวเสร็จก็ มอบรถให้ โรงพยาบาลอำเภอชุมพวงคันหนึ่ง ให้อำเภอประทายคันหนึ่ง เขาก็มารับอยู่ที่วัดเรา เอาไปใช้ประโยชน์ เป็นรถ แอมบูเลนซ์ นำส่งรับ คนเจ็บคนป่วย ชันครบมีเครื่อง อะไรต่อมีอะไรหลายอย่างเขาจะ ให้ดูคร่าวๆมีเตียง ลากลงมาก็ตั้งเข็น รองรับคนป่วยไปรับผู้ป่วยอุบัติเหตุผู้ป่วยฉุกเฉินผู้ป่วยอยู่ตามบ้านที่ไหนที่เขาโทรแจ้ง พอขึ้นรถก็จะมีเครื่องช่วยหายใจเครื่อง ดูดเสลดหลายๆเครื่องฟังก์ชันครบนะครบครันในรถคันนั้น รถฉุกเฉิน ก็มีระบบไฟระบบ กลวย คือเขาคิดให้หมด เขาคิดแทนหมดคิดให้หมด เวลาไป ที่ฉุกเฉินตามถนนหนทางเกิดอุบัติเหตุไปรับ ที่เราเห็น เวลาเราเดินทาง ถ้าฉุกเฉินยิงเขาจะเปิดว้าวว้าวว้าวไปนั่นแหละคือฉุกเฉิน คนที่อยู่ข้างหน้า ก็ต้องให้ทาง รีบให้ทางกันเพราะอันนั้นฉุกเฉิน จะนำคนเจ็บคนป่วยไป สู่สถานพยาบาลก็คืออนามัยโรงพยาบาลที่ใกล้ ลักษณะเขาขอทาง เราพอหลีกทางให้ก็ต้องเลยรีบหลีก บางครั้งบางคราวไม่ฉุกเฉินมากเขาไปเปิดไฟกระพริบบ้าบ้าบ้ามาก็ได้ให้ทางถ้าเห็น เข้าตามมาก็ต้องได้ให้ทางเพราะเขาจำเป็น เขาเร่งแต่ไม่รีบร้อนอะไรเกิน นี่เขาจะไม่เปิดไซเรน ระเบียบปฏิบัติของพวกนี้ก็มีอยู่อย่างนั้น ถ้าก็เปิดไซเรนมาเนี่ยฉุกเฉินยิงเนี่ยเราเลย หาทางช่วยลักษณะนั้น เพราะนั้นเสร็จ นั้นลงอุโบสถเสร็จอุโบสถก็เคลื่อนรถของเทพไปที่สมุทรปราการวัดโสการาม ถึงก็ได้พักผ่อนอยู่หน่อยหนึ่งเพราะเทศ4 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มเขามารับไปที่วิหารเทศ4 ทุ่มกว่า ไป เลิกเอาเที่ยงคืน เที่ยงคืนกลับที่พักก็เลยมาพักหน่อย เช้ามาก็ ประมาณเนี้ยกำลัง สวดมนต์อยู่ คิดว่ากำลังจะฉันอยู่มั้งตอน ยังไม่ได้ฉันดี8 โมงกว่าคิดว่า8:30 คงเสร็จ ก็เข้า9 โมงกว่า9 โมงกว่าเสร็จจากวัดโสการามตีรถจากวัดโสการามไป นายูงนาคำน้อยนนสมนายูง อุดรธานี ใช้เวลาเกือบ10 ชั่วโมง นั่นแหละใช้เวลาเกือบ10 ชั่วโมงกว่าถึงหนึ่งออกจากนั้น9 โมงกว่า ไปถึงนั้นก็ทุ่มหนึ่ง เกือบทุ่มนะ ท่านเจริญพระพุทธมนต์ พิธี วันที่6วันที่7เช้ามารับอาหารบิณฑบาตแล้วก็จะทำพิธียกยอด ปลีของเจดีย์ซึ่งเป็นโลหะ เหมือนในรูปเหมือนลักษณะที่บรรดา ก็ เจดีย์เป็นคอนกรีตขึ้นไป40 เมตร ถัดจาก40 เมตรไปก็เป็นโลหะ เปียกพอง ขึ้นไปอีก20 เมตรรวมเป็น60 เมตรเจดีย์ อาจารย์บรรดา อันนี้เจดีย์นาคำน้อยเราก็ไม่ได้จำไม่ได้ถามว่ามันกี่เมตร30 กว่าเมตรเนาะ แต่มันอยู่บนเชิงเขาย่อมๆมันก็เลยดูเหมือนสูงขึ้นไปอีก เฉพาะโลหะมัน10 เมตร ตัวคอนกรีตไปจะเท่าไหร่ไม่ได้ถามเมื่อวาน โลหะ10 เมตรแล้วก็ยอดชัดขึ้นไปอีกหน่อยนึง ยกเมื่อวานเนี่ยยกปลี ส่วนหนึ่งประมาณ10 เมตรขึ้นไปตั้งถัดมาเดือน ปีหน้าก็จะยกยอดขึ้นไปอีก นั่นแหละเมื่อวานนะ ถึงว่าได้อันนี้มาแจกลูกหลานอยู่เมื่อกี้นี้ แล้วก็นั่งแจกกับท่านพักหนึ่งเห็นท่าไม่ดีเลยจะ กลับก่อนดีกว่าไกล คนมันเยอะ หลั่งไหลกันมา อากาศพอดีพอดีพระก็100 กว่าองค์ ท่านไปร่วม จำเป็นคิดว่าจะไม่ไปแต่เจ้าของไม่ว่างเจ้าของอยู่กรุงเทพ ประเทศวัดโสการามมาไม่ว่างก็เลยตัดใจไม่ไปละรอยกจัดที่จะไปคิดในใจผลสุดท้ายก็ได้ไปอยู่ดี เมื่อพอไปได้ก็ไป เมื่อความจำเป็นของท่านท่านนิมนต์ท่านถึงคราวจำเป็นนิมนต์ท่านมาใช้งาน นิมนต์ท่านมาเป็นแม่งานท่านก็ให้ความร่วมมือท่านก็เมตตามาให้ ถึงคราวท่านก็ ไม่มี ใครพอที่จะ เป็น โลกเป็นฝ่ายอะไรไปกับท่านก็ นั่นแหละก็คือความ ผูกพันความผูกพันนั่นแหละทำให้ ต้องได้ตลอดวิ่งไป อย่างน้อยๆก็ได้ไป เห็นหน้าค่าตากันอบอุ่นใจมีความ รู้สึก นั่นแหละลักษณะคือน้ำใจหัวใจเป็นอย่างนั้น เสี่ยงชีวิตนะเดินทางอย่างนั้น ใช้เวลาใช้การเดินทางโชเฟอร์เหนื่อยล้าอย่างนั้นเสี่ยงถึงชีวิต พลาดมานิดเดียวก็พิการยิ่งไปกว่านั้นก็ถึงตายก็ยอม เป็นตายก็ยอมแต่เราก็บอกไว้แล้ว ความรู้สึกของเราเป็นแต่ไหนแต่ไรเราบอก ครูกระทั่งเทวดาเรา เทวดาฟ้าดินพวกมีฤทธิ์ทั้งหลายก็ต้องคอยดูแลคอยปกปักรักษาเรา เพราะเราไม่ได้ไปเพื่อ หลงละเลงเล่นไปเฉยๆเราไปทำประโยชน์เราไปหาประโยชน์เราไปทำเพื่อประโยชน์ของคนส่วนมาก นั้นชีวิตของเราก็ต้องปลอดภัย พวกเทวดาฟ้าดินก็ต้องคอยปกปักรักษาคอยดูแลความปลอดภัยของเราอยู่ที่ไหนก็ตามล่ะ จะหลับจะนอนจะตื่นจะนอนจะเดินทางไปไหนมาไหนผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายก็ต้องคอยตามปกปักรักษาคอยคุ้มครองเราเพราะเราคุ้มครองอีกชั้นหนึ่ง เราต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยคุ้มครองให้ความปลอดภัยของกันและกัน เราขู่พวกเทวดาไว้อย่าทำธุระรับธุระทำธุระพ่อได้บุญกับเราเวลาเราแผ่เมตตาให้ก็ได้ความชุ่มเย็นไปกับเรา อาหารจิตอาหารใจอาหารใจ ภาษาอาหารโนสัญเจตนาอาหารไม่ใช่ว่าพระเลี้ยงกาลอาหารอาหารเป็นก้อนๆเป็นคำๆอย่างที่เรา บริโภคหรือกินกันอยู่เวลานี้อันนี้เป็นอาหารหยาบ อาหารถึงจิตถึงใจครูบาอาจารย์ท่านจะ ปรุงแต่งอาหารประเภทนั้นให้นั่นแหละพวกนั้นพวกโลกทิพย์ทั้งหลายเขาได้รับทิพยรสโอสถทิพยรสจาก เมตตาธรรมที่ท่านแผ่ให้นั่นแหละเขาได้รับกลิ่นอายของพวกเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นนะพวกโลกทิพย์ทั้งหลายเขาได้รับ ช่วงนี้ก็อากาศ ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวนี้พอดี19 องศา18 องศาต่ำสุด สูงสุดก็20-30ธรรมดา ก็หน้าหนาวเก็บหน้าหนาว ไม่ได้หนาวมากพวกเราอยู่ระดับนี้ระดับเรียกว่าใกล้เส้นศูนย์สูตร อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ลงไปลงไปลงไปทางอินโดนีเซีย ดวงอาทิตย์จะไปอีกเยื้องอีกแบบหนึ่งเพราะมันอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตร พวกเราดวงอาทิตย์มันจะคล้อยไปทางทิศใต้ลงไป ทางโน้นเลยเส้นเอควเตอร์ลงไปดวงอาทิตย์จะคล้อยไปทางทิศเหนือ ลักษณะ ช่วงนี้ก็คง คิดนิมนต์ที่ไหนบ้างล่ะ เมื่อลืนน่าจะไปฉันที่เทอร์มินอลหรือเปล่า ยังไม่ได้ดู น่าจะวันที่10ว่าไปเทอร์มินอลวันที่12ก็มีกิจกรรมที่วัดเราอีกทีหนึ่ง วันที่12นี้จะครบรอบ50 วันที่สมเด็จพระเจ้า เสด็จสู่สวรรคาลัย วัดเราก็จัดกิจกรรม7 วัน 15 วัน 50 วัน ก็จะมีพิธีกรรมอยู่ตามวาระ 50 วันอาจจะ เพิ่มพิธีกรรมเข้าไปอีกเหมือนครูบาอาจารย์มาทำบุญ การ ติกาบังสกุล เป็นกิจลักษณะ วันครูบาอาจารย์มาร่วม ไปทำโรงทาน วันก่อนนี้ก็ โรงทานอยู่ที่สนามหลวง แล้วก็ได้ช่วยไปทำทานโรงทาน ทำกิจกรรมร่วมกับหมู่คณะหลายต่อหลายที่ เมื่อวานนี้ก็อยู่ที่นาคน้อยแล้วก็ได้ร่วมปีที่แล้วเดือนปีนี้แหละไม่ใช่ปีที่แล้ว ปีนี้ตอนทอดพระป่าเดือนเมษาก็ได้ร่วมไป 2-3 ล้าน ร่วมสร้างเจดีย์ท่าน พูดว่าประมาณที่โครงสร้างของนั้นประมาณ400กว่าล้าน แล้วก็จะตกแต่งอีก มันถึงเดียวเข้าไปนั่นอีกประมาณ100 ล้าน100กว่าอีกประมาณ101อีกประมาณ600กว่าล้านอาจจะดีหลังตรงนี้ ถ้าอยู่ประมาณนั้น พอจะเสร็จภูมิทัศน์อะไรต่อมีอะไรหมดเรียบร้อยน่าจะอยู่ประมาณ600กว่าล้านเนี่ยน่าจะอยู่ แต่ก็เด่นเป็นสง่า และภูมิทัศน์ก็ ลงตัวเพราะ ป่าเขาลำเนาไพร โอบอุ้ม ห้อมล้อมบริเวณนั้น มองดูที่จุดหลังเจดีย์เขาเรียกว่าจุดชมวิว เดินออกไปท่านจะทำยื่นออกไปเพื่อจะ ออกไปชมวิวทิวทัศน์ องค์ประกอบของเขาว่า ไม่ได้เป็นองค์ของภูมิภาษาพยกรรมที่มาออกแบบอันนั้นเป็นธรรมชาติมาโอบอุ้ม มาสนับสนุนส่งเสริมคำว่า ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐาน นั่นแหละ ลักษณะที่ท่านทำเพื่อบูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ทั้งหลายเริ่มตั้งแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงตาพระมหาบัวหลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวหลวงปู่ ฝั้น ตลอดทั้งคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำก็จะมีจัดแสดงอยู่ภายใน นั่นแหละเขาจะ ทำมัลติมีเดีย วิดีทัศน์ จึงทุกวันนี้ AI มันจึงพัฒนาการเจริญรุดหน้ามาถึงนี้ AI ก็ทำนั่นแหละ คำสั่ง AI ออกมาเอาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ลักษณะเป็นเขาไปแวะชมตัวอย่างห้องชมห้องตัวอย่างก็คือห้องที่ท่านทำเป็นห้องตัวอย่างห้องหลวงปู่เทศเทศรังสี พูดถึงหลวงปู่เทศก็จะได้ลงไปเทศเดือน ก็เดือนนี้อีกละ งานครบรอบหลวงปู่เทศอยู่ที่ ภูเก็ต วัดเจริญสมณกิจวัดหลังศาลที่ว่านะเป็นวัดที่หลวงปู่เทศไปอยู่ ท่านไปอยู่นานจนท่านได้เป็นเจ้าคณะจังหวัด จากนั้นท่านถึง ลำลากลับขึ้นมา สู่ภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งท่านอยู่ที่หนองคาย มรณภาพที่จังหวัดหนองคายหลวงปู่เทศเทรังสี พระ ที่มีจริยวัตรงดงามหลวงปู่เทศท่านนิ่มนวล ก็จะได้ลงประเทศงานครบรอบท่านวันที่16วันที่16 ธันวาคม แต่เราบอกเขา ว่าเรา เขารายงานว่าเครื่องจากขอนแก่นไปภูเก็ตมันจะมีวันที่14มันไม่มีทุกวันมีอาทิตย์ละครั้งมั้ง บินลงไปวันที่14เราบอกว่ามันหลายวันเกินไปเราไปเข้ากรุงเทพก็แล้วกัน เข้ากรุงเทพไปขึ้นเครื่องกรุงเทพที่ไหนก็ได้ที่ดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ วันที่16นั่นแหละ ไปทานอยู่เพราะเทศกลางคืนเดินทางตอนเย็นไปลงวัน16เราบอกอย่างนั้นพอถึงคราวเขาส่งข้อมูลมากลายเป็นไป ซื้อตั๋วให้เราไปวันที่14กลับ17จะให้เปลี่ยนก็ยังไงอยู่ก็เลยแอบเปลี่ยนอาจจะได้ไปอย่างนั้น มันมีไฟ ขอนแก่นภูเก็ต ภูเก็ตขอนแก่นเชียงใหม่มันจะมีไฟต่อเนื่องกันอย่างนั้น ไฟยาวมีอยู่ประจำ อาทิตย์ละครั้งว่าสายตรงจะมีผู้โดยสารไปอย่างนั้น เราเคยเห็นอยู่ เราเคยเห็นเรานั่งรอเข้ากรุงเทพตอนนั้น อยู่ขอนแก่นนี่นั่งรอเข้ากรุงเทพ เห็นเครื่อง แอร์เอเชียลง เขาเจ้าที่ประกาศ ผู้โดยสารที่มาจาก เครื่องแอร์เอเชียที่บินมาจากภูเก็ตมาถึงสนามบินขอนแก่นแล้วเขาประกาศ สักพักหนึ่งเขาประกาศ ผู้โดยสารที่จะเดินทางโดยแอร์เอเชียไปเชียงใหม่ เครื่องกำลังจะออกให้ขึ้นเครื่อง แสดงว่าเครื่องตะกี้นี้มาลงแล้วก็จะต่อไปเชียงใหม่อะไรคิดได้ ไอ้เครื่องที่จะไป ภูเก็ตก็ถ้าจะมาจากเชียงใหม่ มาแวะเอาคนโดยสารที่ขอนแก่น จากนั้นก็จะตีลงภูเก็ต ไม่ได้ผ่าน ที่ไหนตรง ข้ามทะเลไป เฉียงไปนู่น เส้นทางการบินเขาจะบินเลียบฝั่งอ่าวทางอ่าวไทยเนี่ย เครื่องออกจากดอนเมืองเราสังเกตดูออกจากดอนเมืองก็วิ่งเลียบไปตามชายทะเลทางอ่าวไทย พอไปใกล้ๆแถว นครศรี นครศรีมันจะ ตัดเข้าแผ่นดินทะลุออกไปทางพังงา ออกไปหาภูเก็ต เขาจะวิ่งทะลุบินทะลุไปในเส้นทางการบินของเขา เส้นทางการบินของเครื่องบินเนี่ยเขาจะ ไม่จริงๆเขาจะไม่ทำไม่จำเป็นเขาจะไม่สุ่มเสี่ยงบิน ข้ามน้ำข้ามทะเลตรงๆอย่างเช่นมาจากอเมริกาเขาก็ อ้อม ทาง อ้อมโลกข้าม ทวีปกลับมาทางรัสเซียนั่นนะ ดังนั้นก็บินมาเลาะแผ่นดิน ไม่ได้ข้ามมหาสมุทรสักทีเดียว เขาคงคิดถึงคำนึงถึงความจำเป็นเกิดความจำเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะได้หาที่ลงได้ เช่นเรากลับมาจากอเมริกาปีนั้นนะเขาก็บินเลียบมา เลียบมาแล้วมาลงที่ไต้หวันของบินอีวาแอร์ ลงไต้หวัน จากไต้หวันก็มาไทย3 ชั่วโมงกว่า จากอีวาแอร์ไปจากไต้หวันไปอเมริกาไป LA ก็13 ชั่วโมงกว่าถ้าไปจากนิวยอร์กมา ใช่เลยนะ ขาไป15 ชั่วโมงกว่าขามา13 ชั่วโมงกว่าใช่ ขาไปนะจากไต้หวันไปว่าไป LA 15 ชั่วโมงกว่าขากลับมาจากนิวยอร์ก มาไต้หวัน13 ชั่วโมงกว่าใกล้กว่ากัน ก็ไปอยู่อเมริกาบินข้ามประเทศเขาจาก LA มานิวยอร์ก แต่ไม่ได้ข้ามมาเที่ยวเดียวไปเรื่อยๆปีนั้นไป มอนตานา จาก LA ไปมอนตานาไอดาโฮ พักอยู่ไอดาโฮ 3-4 วันจากนั้นก็ลัดมาทางซอลเลก มาโคลราโดก่อน <coughs> มาโคลราโดพักโคลราโด 2-3 วัน ก็มาซอลเลกมาเปลี่ยนเครื่องก็มาเวอร์จิเนีย จากนั้นก็พาไปเที่ยวตันไปเที่ยวดีซี ถึงได้เห็น แล้วก็นั่งรถผ่านไป ดีซีนี่ไปเห็น เขาเขียนป้ายเมืองบัลติมอร์ จะไปวอชิงตันน่ะเห็นป้ายไปทางบัลติมอร์เลยคิดขึ้นมาตอนเรียนป.5 ตอนเรียนหนังสืออยู่ป.5 เห็นเขาทดลอง คลื่นวิทยุของใครจีมาคนนี้หรือใครนะสมัยนั้นนักค้นคว้า เขาทดลองคลื่นวิทยุส่งวิทยุครั้งแรกระหว่างเมืองบัลติมอร์กับเมืองวอชิงตัน เขาออกข้อสอบนี่ยังจำได้เพราะไปเห็นป้ายบอกทางว่าไปบัลติมอร์ตอนนั้นกิโลทีนี้ก็บอกนะแต่เราจำไม่ได้ พอเห็นป้ายไปบัลติมอร์เราก็จำได้นี่มันอยู่ใกล้ๆกันอยู่ไม่ห่างกันเมืองเป็นเมืองติดกันระหว่างวอชิงตัน ระหว่างบัลติมอร์วอชิงตันเขาทดลองคลื่น ระหว่าง นั้นก็ไปชมพิพิธภัณฑ์ ของ พระธรรมจารึก อดีตประธานาธิบดี จอห์น น่าจะเป็นเคนเนดีหรือเปล่านั่นแหละ เป็นบิดาของเขา ผู้ก่อตั้งประเทศผู้มีคุณูปการต่อประเทศของเขาเขาไม่มีกษัตริย์เขามีประธานาธิบดี แต่ประธานาธิบดีที่ มีคุณูปการต่อประเทศชาติทำให้ไม่เกิดศึกกรียุคของบ้านเมืองเขาจากเลิกทาส สมัยนั้นเลิกทาสก็เป็นสงครามไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยรัชกาลรัชกาลที่ 5พระปิยมหาราชทรงเลิกทาส ก็ไม่มี ระส่ำระสายไม่มีศึกสงครามภายในเพราะระหว่างผู้ถูกใจผู้ไม่ถูกใจ ทางอเมริกาถึงขั้นเป็นสงครามกลางเมืองเพราะเขาไม่ยอม พวกนักธุรกิจเขาไม่ยอมเขาต้องการแรงงานแบบทาส แรงงานทาสเขาต้องการอย่างนั้น แต่ความศิวิไลความเป็นผู้ดีทั้งหลายเขาไม่ชอบลักษณะกดขี่ข่มเหง ระบบทาสอย่างนั้นเขาไม่ชอบเขาเลย ประกาศกฎหมายออกกฎหมายให้เลิกการทำอย่างนั้น ก็คือเอาคนมากดขี่ข่มเหงมาใช้งานอย่างเยี่ยงสัตว์นะพวกทาสนะ แรงงานทาสซื้อทาสมาจากแอฟริกานู่น ที่ว่าอเมริกาได้กลายเป็น สองสีนั่นแหละ เมื่อก่อนพวกผิวขาวจากนั้นก็นำแรงงานทาสพวกผิวดำมาจากแอฟริกา นี่กลายมาเป็นพวก ผสม ประกาศเลิกทาสจะเป็น สงครามภายใน ก็เลยพาชมท่านทูตทหารเลยพาชมตอนนั้น เราเล่าประวัติให้ฟัง ศึกสงครามที่ว่ากองทัพเดินด้วยท้อง ก็เห็นได้ชัดที่อเมริกานั่นแหละ ตอนเป็นสงครามตอนนั้นสงครามกลางเมือง พวกนักธุรกิจที่เขาไม่ยอมกำลังอยากชนะอยู่แล้วนะตีขึ้นมาตีขึ้นมารัฐบาลเพลี่ยงพล้ำไปเรื่อย ผลสุดท้ายมันลุกเร็วเกินไป กองทัพลุกเร็วลุกตีไปตีตีไปกวาดต้อนไปตีไปทำไปผลสุดท้ายน่ะไปไปถลำเข้าไปไม่พร้อมดังกองเสบียง กองเสบียงไม่พร้อมตามก็ไม่ทันพวกเดินหน้า แผ่วถางทำงานไปก็เลยกลายเป็นความหิวโหยบกพร่องทางความกำลังพละกำลังไม่พอ โดนตีจากฝ่ายรัฐบาลมาก็เลยแพ้สงคราม ฝ่ายรัฐบาลก็เลยชนะเพราะรัฐบาลเขามีบริหารเรื่องระบบบริหารจัดการเรื่องข้าวปลาอาหาร นั่นเรียกว่ากองทัพเดินด้วยท้องถึงจะเดินด้วยเท้าแต่ท้องไส้มันหิวมันไม่มีกำลังจะไปรบพุ่งชิงชัยอะไรกับใคร ที่เราเลยแพ้สงคราม ก็เลยระงับกันไประงับไป นั่นแหละ พวกที่ไม่ยอมไม่เหมือนเมืองไทยสมัยรัชกาลที่ 5เรียกว่าพระปิยมหาราช มหาราชผู้เป็นอันเป็นที่รักของปวงมหาประชาชน พวกเราเกิดไม่ทันร5 ร5เอาละรับพร
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้